คนสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักนะว่าปลาฟักเป็นยังไงนะ
มันเป็นปลาซิวปลาขาวเนี่ยครับเนี่ย
เสร็จแล้วก็มาลาบแบบนี้นะครับ กระเทียม1ขีดต่อปลา1กิโล
เหลือครึ่งขีด
เกลือครึ่งขีดพริก1ขีดนะครับสืบทอดรุ่นสู่รุ่นนะ 4-5 วันนะครับ สีแค่อย่างนี้เลยครับ ก็มาเป็นเซอร์ไพรส์ในท้ายคลิปนะสวัสดีกับวันที่ฝนตกกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านปางแฟนตำบลป่าเมี่ยง อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมาตามหาวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ พอดีว่ามีสิ่งที่น่าสนใจจะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ นะโอ้โห ฝนตกอีกแล้วนะครับ ความชุ่มฉ่ำมาเยือนนะครับ ทักทายครัวคุณเอี้ยงโอ้โห
สวัสดีเจ้าเปลี่ยนลูกใหม่กะตาบ่ค่อยดีแล้วเจ้า
เปลี่ยนลุคใหม่โอ้ ครับ <laughs> วันนี้เราจะมาตามหาวิถีชีวิตของคนบ้านปางแฟนนะครับ
แม่นบ้านปางแฟนอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเจียงใหม่เนาะ
ครับเขาจะมาทำอะไรให้เรารับชมครับวันนี้
วันนี้ทำปลาฟัก
ปลาฟัก
ปลาฟักนี่เป็นการทำปลาสมัยโบราณโบราณเลยเจ้า
เป็น ภาษาก็คือเป็นภาษาเมืองเหนือนะครับนะ
เมืองคนเมืองแต่บ่ฮู้ว่าต่างจังหวัดที่อื่นเพิ่นฮ้องอิหยังพ้องเนาะ
ครับ
บ้านเราฮ้องปลาฟัก
อ๋อ
มีกรรมวิธีแตกต่างกับปลาส้มนะเจ้า
แตกต่างกัน
เดี๋ยวลองมาดูเราก็บ่เคยเห็นวิธีทำแล้วก็เครื่องปรุงบ่ฮู้ว่าใส่หยังพ้องเนาะ
เป็นวิธีโบราณโบราณเลยนะ
โบราณมาก
อ๋อ ต้องให้คนเก่าคนแก่มาสาธิตในการทำให้รับชมนะ
เจ้า เจ้า ได้เดี๋ยวเตรียมของแป๊บนึงว่ะ
ได้เลยครับ โอ้โหบรรยากาศฝนตกนะครับเนี่ย
เจ้า
อ๋อฝั่งนี้กำลังเอาปลามาล้างนะครับ ครับ ปลาขาวเนาะ โอ้ กำลังล้างอยู่นะครับเนี่ย ครับเมื่อกี้สอบถามต้องล้างประมาณ
อืม
3-4 น้ำเพื่อความสะอาดนะครับ
ล้างความสะอาด
ครับ เรียบร้อยแล้วก็จะทำการเอาปลาไปฟักนะครับนะครับ โอ้โหต้องดูนะครับขั้นตอนนี้ มาแล้วปลาที่จะเอาไปฟักของเรานะครับ โอ้โห
ดีเจ้าบอกไปแล้ว
ครับเนี่ย
ดีค่ะ
เป็นไงบ้างครัวคุณเอี้ยง คุณพ่
กำลังเคยเห็นวิธีทำ
อไปเอาปลาไปล้างให้เราเนาะ
เจ้า
ส่วนคุณแม่จะทำการฟักใช่ไหมครับ
ครับ
มีเครื่องปรุงอะไรบ้างคุณแม่คุณแม่อย่างเจ้า
ครับ คุณแม่สวัสดีครับเด
แม่จัน
คุณแม่จันกับคุณพ่อ
พ่อบุญสม
บุญสมนะครับนะ
โอ้โห
เมื่อกี้คุณพ่อบุญสมล้างปลาให้เราแล้ว
ค่ะ
แต่ต่อไปคุณแม่จันจะมาทำปลาฟักให้เราเนาะ
ต้องลาบก่อน
อ๋อไปลาบก่อนเหรอ
ใช่
ครับ
แต่ที่
ปลานี่ใช้ปลาชนิดไหนครับเนี่ยครับ
ได้ไป
มันเป็นปลาซิวปลาขาวเนี่ยครับเนี่ย
ปลาซิวปลาขาวเนาะปลาสร้อยเนาะ
อืม นั่นน่ะ
ครับ
มันมี
แต่ใช้ปลาไซส์ประมาณนี้นะครับนะไม่ต้องใหญ่มากนะพ่อเนาะ
ปลาวิธีมัน นั่นน่ะ
ครับ
แต่ไส้นี่นี่จะอร่อยกว่าไส้ใหญ่
ถ้าตัว ถ้าตัวใหญ่นี่มัน
ครับ
ตัวใหญ่มันก้าง
ก้างมันนัก
อ๋อ
มันนัก
ต้องใช้ไซส์แบบนี้เพราะว่า
หลับนานแล้ว
ตัวใหญ่มันก้างจะเยอะนะครับนะ
ตัวมันเยอะ
กินได้ทั้งก้าง
เสร็จแล้วก็มาลาบแบบนี้นะครับ
ว้าว อันนี้ทำไว้แล้วหมักไว้2 วัน
อ๋อนี่คือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ถ้ากินได้ประมาณ5วัน
ครับ
อันนี้แค่2วันแล้วต้องไปหมักต่อนะคะ
โอ้นี่คือละเอียดมากเลยนะ
ใช
ต้องมักต่รง
อันนี้คือสำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราจะดูวิธีการทำเลยนะ
โม่
นี่คุณพ่อบุญสมนะครับ ต้องให้คนเก่าคนแก่มา ทำให้เราได้รับชมนะเหมือนคุณพ่อสวัสดิ์เนาะที่ทำหนังควาย่จีให้เรานะครับ
ใช
คือคนสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักนะว่าปลาฟักเป็นยังไงนะก็มาดูคลิปนี้ได้
ค่ะ
คนสมัยนี้มันหูจัก
ครับ นี่คือปลาฟักของคนเมืองเหนือนะครับ ตามรับชมกันเรื่อยๆนะวิธีที่น่าค้นหาอีกแล้วนะครับ อ๋อคุณพ่อบอกว่าลาบเนี่ยจะละเอียดกว่าเอาไปโม่นะครับนะครับ
อืม โม่เนี่ยมันต้องใส่น้ำอ่ะ
ครับ
ถ้าใส่น้ำผมได้
แต่ละอย่างของกิน โบราณโบราณนี้ ขั้นตอนการทำนี่ยากนะครับคุณพ่อ <laughs> กว่าจะได้กินนะเนี่ย
ก็
ครับ
กว่าจะได้กินขึ้นมาเขา ไม่ใช่ง่ายๆนะ
ครับ แล้วปกตินี่เปิดขายยังไงครับเนี่ย
พอ10 บาท
ห่อ10 บาท10 บาทเนาะ
เมาแล้วลูก
อ๋อครับ เดี๋ยวครูเองอาจจะเอาปลาฟักไปทำอาหารต่อเนาะ
ใช่เพราะว่าต้องรอ5วันเพิ่งได้2วัน
ครับ
อืม
เดี๋ยวขั้นตอนนี้ให้คุณพ่อบุญสมมาลาบให้ละเอียดก่อนนะครับนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ๋อคุณแม่บอกว่าจะเอาหอมกระเทียมไปชั่ง
ปลา1 กิโลเท่ากับหอม1 ขีด
อ๋อเป็นมาตราส่วนของเขานะครับนะ
เจ้าต้องวัดเลยเนาะ ขีดไปก่อนแค่ปอกแค่นั่งให้บอ
ครับ ต้องเอากระเทียมมาชั่งกิโลแบบนี้นะครับ
มาให้
อืมนั่นละ
สูตรการทำนะครับ
นี่พริกอยากะนี่เกลืออยากะต้องสั่งหมดนั่นเนี่ย
ต้องชั่งแล้วไหมเนาะ
อ๋อ
อืม
โอ้เขามีสูตรของเขานะพริกป่นนะครับ
ต้องสั่งหมด เจ้า
เกลือเม็ดได้ไหมเนาะ
เจ้าเกลือเม็ด
ครับ โอ้กว่าจะได้สูตร
เดี๋ยวช่วยลาบ
ความแบบเป็นปลาฟักแบบนี้นะครับนะ
มาช่วยตำกระเทียม
ไม่ธรรมดานะครับ ว้าวอ่ะคุณเองก็จะมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
ตำกระเทียมสักขีดก่อน
ได้เลย
นะแม่เนาะ
กระเทียมประมาณกี่ขีดครับแม่
ปลาโลกระเทียมหนึ่ง
อันนี้ มันนี่ต่อปลา1 กิโล
กระเทียม1 ขีดต่อปลา1 กิโลอ๋อ
อ่ะ อ่าเนี่ย1 ขีดละ
เสร็จแล้วก็จะเอากระเทียมไปตำ
นี่ก็ เอาไว้ตำ
ครับ
เกลือแล้วแม่
เกลือครึ่งขีด
เกลือครึ่งขีด
เกลือครึ่งขีดเนี่ยต้องใช้ตราชั่งนะ อ๋อแบบนี้นี่เองนะครับ
ให้มันล้ำเนาะ
ตำ
ให้มันล้ำถ้าเกิดมาจางเนาะมันจะเกม
ครับ
<laughs> มันจะเค็มจะ
ไป
ครับ
จางไม่อย่างมันอ่ะอ่า
แต่เนี่ยมันถูกโซนกันมันล้ำ
พริกล้อ
พริกประมาณ
พริก1 ขีด
พริก1 ขีดนะครับอ่ะ
โอ้โห
ขั้นตอนหมดเลยนะครับโอ้พริกเยอะขนาดนี้เลยนะครับแม่
มัน
ปั๊บ
ใหญ่มันเวลามันถ้ามันเผ็ดมันจางมันคาวๆอ่ะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อดับคาวด้วย
โอเค
จัดไปครับ
ตั้ม
กระเทียม 1 ขีด
พริก1 ขีดเกลือครึ่งขีดกระเทียม1ขีด
อ๋อนะ โอ้แต่พริกใช้เยอะเหมือนกันนะครับนะ
ถ้าสมมติ
ขีด
ใช้เป็นขีดเลย
ว่าถ้าเป็นมากจางเพิ่นก็ลดพริกก็ได้
ถ้าเปิ่นมามากเพชรนะ
ถ้าเพิ่นมามากเผ็ดเอีย
ครับ โอ้ต้องกินนะครัวเอี้ยงขอ่งกินโบราณโบราณอีกแล้วครับ
ใช แมน
ต้องสืบทอดรุ่นสู่รุ่นนะถ่ายทอดให้เพื่อนได้รับชมเนาะ
เจ้า
ของกินของคนเมืองนะครับ นะคุณพ่อก็ไม่ธรรมดานะฝีมือการลาบครับ คุณพ่อกับคุณแม่บอกว่า
โอ้โห
ปลาที่ใช้ต้องเป็นปลาไซส์เล็กแบบนี้นะครับ
อืม
ไม่งั้นก้างมันจะเยอะนะครับ ดูขั้นตอนกันเรื่อยๆครับ คือหน้าตาที่สำเร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณแม่
กินได้เลย
โอ้
นี่กินได้เลย
อันนี้ประมาณกี่วันนะครับ
นี่ประมาณ 5-6 วันแล้วค่ะเนี่ย
5-6 วันเนาะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ
อืม
คือถ้าใครที่ไม่เอาไปปรุงรสสามารถกินอย่างนี้ได้เลย
ได้
จ้ะ
กินกับข้าวได้เลยแม่เนาะ
ได้เลย
อ๋อ
กับหน่อต้มเนี่ย
ครับ
โอ้เปิงแต่
ถุงนี้ถุงประมาณ10 บาทนะแม่เนาะ
จะนี่ประมาณ
ว้าวสูตรความอร่อยนะราคาไม่แพงคุณเอี้ยงปกติไปเดินตลาดเราก็เห็นขายนะอะไรคือปลาฟักก็ยังงงอยู่เนาะ
ใช
เพิ่งมาเห็นวิธีการทำในวันนี้นะครับ
่ แนวอย่าง
แสดงว่าของในท้องตลาดนี่มีอะไรให้น่าค้นหาเยอะเหมือนกันนะครัวคุณเอี้ยงเนาะ
แม่นแล้ว
ครับพ่อบอกว่าปลาฟักอะไรทำยากกว่าปลาส้มใช่ไหมครับ
ใช
อ๋อ
่
ก็ดูวิธีการลาบแล้วต้องละเอียดแบบนี้นะ
ต้องลาบละเอียดอะ
<laughs> ครับ มีแขกผู้มาเยือนของเราครับ ได้กินปลาใช่ไหมไปนู่นละ อย่านะหนู
ชื่อน้องอย่างเปล่า
ประมาณนี้นะครับ10 บาท10 บาทเนาะ ว้าว
ของเฮาในการเนี่ยเขาจะเอา
ครับ
ข้าวเขามา
สัก10ห่อ
ข้าวมาจ้างนี่คนมาได้จะเรียกก็เรียกกันใช่ไหมต้องจ้างแล้วก็เอา
กาเนาะแม่เนาะ
ครับ
หนักไปหน่อยน้อยไปหน่อยจะมาเตอะไอ้เนาะเออ
ห่อไปตองนี้แล้วทิ้งไว้ประมาณสัก 4 วันได้ไหมเนาะ
นี่ได้ละ
4-5 วันเนาะ
4-5 วัน
ได้เตอะ
ครับ
ใส่เต็มๆอ่ะเดี๋ยวตั้งแต่ใส่อ่ะ
ครับลืมบอกไปนะครับว่าปลาทุกตัวเขาจะไซขี้ปลาออกทุกตัวนะครับนะเห็นไหม
สะอาดเลย
ครับ สะอาดหมดละครับใส่ใบตอง1ชั้นแบบนี้นะครับ
อ่า
ชั้นแรกก่อนนะ
ชั้นแรกและชั้นสองแล้วก็รอบไล่ถุงยาง
นี่
แบบนี้นะครับ
10 บาทจองละ10
10 บาทนะ
อันนะ
ครับ
ปอก็10 อันอ่ะ
ติดใจนี่เดี๋ยวขึ้นมาเอาอีก
ตาลกับตาลกับนี่แล้วอ่ะ
ถ้าติดใจกันเนาะ
<laughs> ครับ
เหรออันนี้คัน
แสดงว่าชาวบ้านก็มาซื้อเรื่อยๆนะแม่เนาะ
ซื้อเรื่อยๆแต่ว่าแม่ฮอได้เป็น30-40หมดลุงเลยอ่ะ
ครับ โอ้30-40 ห่อหมดเลย
เออ หมดเลย
ครับ
เหลือไว้กินห่อเดียว
เหลือไว้
ขายก่อนนะแม่เอาเงินก่อนเนาะ
เออนั่นน่ะกะ
ก็จะเอามาห่อใบตองกล้วย2ชั้นแบบนี้นะครับ
เจ้า
อ๋อ
เออ
เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะเอามาห่อกับพลาสติกอีกชั้นหนึ่ง
พลาสติกชั้นหนึ่ง
แล้วก็หมักทิ้งไว้ 4-5 วัน
แล้วคงกินได้
ครับ แบบนี้นะครับเนี่ย
เหมือนจิ้นส้มเลยเนาะ
โอ้คล้ายๆจิ้นส้มนะแม่ครับ
อืม ที่ชม
โอ้โหสูตรความอร่อยนะครับได้เห็นวิธีการทำแบบใกล้ชิดเลย
เจ้า
ที่เหลือเดี๋ยวเราจะเอาไปรังสรรค์ทำเมนูอาหารเนาะ
เจ้า
ครับโอ้โหต้องขอบคุณคุณแม่จันแล้วก็คุณพ่อบุญสมนะที่มาถ่ายทอดวิชาความรู้ให้ได้รับชมว่า
ได้
ปลาฟักมันทำยังไงกันนะ
ใช่เดี๋ยวรอผสม
ครับแค่ชื่อก็แปลกแล้วเนาะ
เดี๋ยวรอผสมเนาะ
ได้เลย ครับเดี๋ยวให้คุณแม่มาห่อเรื่อยๆนะเราจะอุดหนุน10ห่อนะครับ
เจ้า
ใช่
ครับ
ยายพรสั่ง2ห่ออ่ะ
ครับ
ใช่ติดเจียงตุงอ่ะขี้ป่าจำได้ก็ที่เขาไปกิน
อ๋อคล้ายๆขี้ปลาที่เชียงตุง
มันเจอขี้ป่าเหมือนกันเนาะแม่เนาะแต่ว่ามันจะขี้ป่านะแต่เขาห้องขี้ป่าเนี่ย
ชื่อเฉย
อ๋อที่ป่ามัน
อ๋อ
ตีพม่า
ที่เหลืองๆนั่นบ่
เนี่ยเอาจิ้งป่ามาลาบเนี่ย
จ๊ะ
เหรอ
อ๋อ
ที่เขาไปกินไง
แต่ว่าเขาเรียกว่าขี้ปลานะ
ใช่แต่ไม่ใช่ขี้
ครับ
เป็นปลามาลาบนะปะเนาะ
ครับแสดงว่าวิถีชีวิตก็ใกล้เคียงกันนะครับฝั่งนี้ลาบเสร็จแล้วนะคุณพ่อ
คล้ายๆกัน จ้า
ครับ
ต้องเอาช่างก่อนนะว่ามีกี่ขีดเพราะว่าจะได้ใส่พริกกับหอมอะไรให้
ครับ
balance กันเนาะ นะ
ครับทำการเอาปลามาชั่งก่อนนะครับ ลบถ้วยไป2ขีดเนาะ
เจ้า
เป็นเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้6ขีดลบ2
ตอนนี้ปลาเรา4ขีด ครับปลาที่เราชั่งเมื่อกี้ได้ประมาณ4 ขีด
4 ขีดแล้วก็ใส่พริกแกง
ครับ
น้อยกว่าครึ่งนิดนึงแล้วก็โกนกันแม่
ครับ
อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
กระมัง
ไม่ใช่
แบบนี้นะครับแล้วก็เพิ่ม
ใส่รสดีหน่อย
รสดีหน่อย
รสชาติด้วยรสดี
สักกี่จอนแม่
เออหน่อยเดียวอากาศไปใส่หนักเกิน
ครับนิดนึงแล้วก็ชูรสหน่อยนึงนะครับ
ชูอกชูรส
อ่ะ
ว้าว
เพิ่มรสชาติไปนะครับ
นักไปอุ้ย
ครับ
หนักไป
ได้ละ
แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้นะครับนะ
คน ยังไงแม่
คนแต่อันน่ะ
อืม
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับ
แค่นี้เอง
คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับคุณแม่
หมักไว้
เจ้าจะได้แบบเนี้ย
แบบนี้เสร็จแล้วคุณแม่ก็จะห่อใบตอง ให้ได้รับชมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็เอาไปหมักหรือว่าเอาไปทำให้มัน
เปรี้ยว
เปรี้ยวใช่ไหมแม่ครับ
สุก
4-5 วันนะครับ
อืม
กินดิบก็ได้เอาไปทำให้สุกก็ได้นะครับโอ้โห
เจ้า
นี่ ครับ ว้าวครับ โอ้โบราณโบราณจริงนะครับเนี่ย
ของโบราณจริง
ปกติเดินตลาดก็เห็นเขาขายนะแต่เราก็ผ่านไปผ่านมาไม่เคยแวะอุดหนุนเลยเพราะกินไม่เป็น
แต่ที่ตลาดนั่นคนจะใส่อันนั่นน่ะคนจะใส่สีผสมอาหาร
อ๋อ มันจะเหลืองๆกะ
อ๋อ
มันจะเหลืองๆนะแต่แม่มาผสม
ครับครับ แต่คุณแม่ไม่ผสมเนาะโอ
สักอย่าง อันนี้เป็นธรรมชาติ
้ ครับครับ
สีธรรมชาติได้ละ
ครับ
<laughs> ปออะไรใยมาคน
มาแล้วอ่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะครับโคเรียงนี่
โอ้โหหนืดๆเลย
ครับ
เหนียวละ
อยากกินปอกเคยเปิดร้านลาบควายนอลาบจิ้นลาบจะนะช่วงนี้ปิดเจ้าไม่มารีวิวฮือ
อ๋อได้เดี๋ยวรอสถานการณ์ปกติจะมารีวิวลาบควายเนาะ
แม่น เจ้า
ครับปกติเปิดที่ไหนที่บ้านเนี่ยครับ
พอที่บ้านเนี่ย แต่ช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะแม่ก็เลยแบบเปิดเอกอะ
อ๋อ ครับก็เลยมาขายของชำขายปลาฟักดีกว่าเนาะ
มันแบบนี้ เราฟักทรงยาเนาะ
แม่นซักของป้าขายเนาะ
ครับ
เออของข้างไทยอ่ะ
ว้าว ได้เลยครับ
แม่ก็ว่าตอนนี้ก็เปิดลาบเอกอะ
ครับ
เปิดหนังได้อะเนาะ
ครับ
ตอนนี้มันคนหนังก็บ่ได้อะ
ครับก็รอให้สถานการณ์ปกติเนาะ
เจ้าเดี๋ยวไม่เอาแหมรอบ อาจจะซื้อควายจิ้มควายให้ปอลาบโชว์
จัดไปครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อ
มาได้เนาะจิ้มควายให้ปอลาบโชว์ สูตรปอนะเราเป็นพบกับเมนูที่บ้าน
มัน นี่
กว่าจะได้กินไม่ใช่เรื่องง่ายนะกับวิธีการทำเนาะ ต้องขอขอบคุณคุณพ่อบุญสมนะครับคุณแม่จันนะครับนะที่มาถ่ายทอดวิชาความรู้การทำปลาฟักสูตรโบราณนะครับนะครับเดี๋ยวภาคการทำอาหารคุณเองจะไปรังสรรค์ต่อเนาะ
ใช่แล้วที่บ้าน
ครับขอบคุณจริงๆนะครับผมครับ
รออีก3 วัน
<laughs> รออีก 3-4 วันเจอกันเนาะครับ พอเนื้อปลาโดนพริกโดนเกลือโดนกระเทียมนะครับสีเขาก็จะเปลี่ยนนะครับเนาะ
ขาวมาแล้วเนี่ยใส่กิ๊กเลย
ครับใส่ขึ้นมานิดนึงนะครับนะครับ
เจ้า
เฮ้ยงั้นไอ้
ว้าว
ดองไปเห็นสักคืนสองคืนก็จะดีอ่ะ
อ๋อ
ก็จะดีอ่ะ
ครับ
เยี่ยปะตัน้
โอ มีแบรนด์ด้วยเนี่ยครับ
โอ้โห ขี้ปลาฟักคุณยายจัน
มณี
มณี
ห่อละ10 บาทนะครับนะ
ห่อ10 บาทนะจ๊ะ 0989737974
ครับ
มีขายหลายอย่างนะแล้วแต่ฤดูกาลเนาะหน่อก็มีอยู่เนาะ
ครับ แต่
อ๋อเผื่อ 3 ห่อ
อ๋อขอบคุณครับคุณแม่โอ้มีเผื่อให้เราด้วยขอบคุณครับ
อันนี้กินได้เลยน่ะ
อ๋อแบบนี้กินได้เลยนะ
อ๋อนี่คุณแม่เก็บไว้อ่ะ
เนี่ย
ครับอ่ะ
แม่เก็บไว้
แต่คิดว่าน่าจะไม่รอดชาวบ้านแถวนี้นะเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เขา จองมาซื้อกันเรื่อยๆใช่เป็นของกินคนเก่าคนแก่นะครับเนี่ยเรียบร้อย
แปลงยากไหม 100 บาท
ครับ ครับหลังจากเราได้ไปดูขั้นตอนการทำปลาฟักของคนเมืองเหนือนะครับก็มาได้นางเอกมาเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปนะ ไม่สูงแค่โอ้โหน้องบัวลอย
ไม่สูงค่ะ
ก็พอดีพี่ไปดูวิธีการทำปลาฟักมาแล้ว
ค่ะ
รู้สึกว่าตื่นเต้นมาก
ค่ะ
วิธีของคนยุคเก่าเลย
ค่ะ
ที่ได้ถ่ายทอดให้พี่ๆได้รับชมนะแต่ว่าภาคการทำอาหารนะอยากให้น้องบัวลอยมา
ได้ค่ะ
ทำให้พวกพี่กินหน่อยเนาะ
ได้ค่ะ
ครับคุณเองเดี๋ยวนำทีมน้องเลยนะ
สวัสดีเจ้าบัวลอยไม่เคยกินนะ
ไม่เคยกิน
เจ้า
อันนี้คนละอย่างกับปลาส้มนะครับ
คนละอย่างนะบัวลอยมันต้องลาบก่อนไม่พรบอกมันแข็ง
ครับ
แกะให้ดูนะ
แกะเลยแกะโชว์เลย
นี่เพราะว่าเอาทิ้งไว้หลายวันแล้วนะ 2-3 วันแล้วครับ 4-5 วันแล้วมั้งไม่แน่ใจเนาะ ก็เห็นว่ายิ่งอยู่นานยิ่งจะได้รสชาตินะครับ
โอ้โหไป
ให้น้องบัวลอยมาแกะให้ดูก่อน
จะเจอหรือยังคะ
ยัง
<laughs> ห่อไว้2 ชั้นครับ
อ๋อค่ะ
นี่นะ โอ้
โอ้
มาลุ้นครับโอ้กินมาแล้วนะ โอ
เหม็นมาก
้
น่ากินเนาะ
อ๋อเป็นแบบนี้เหรอคะ
โอ้สีกันอย่างนี้เลยครับ
อ๋อเราก็ไม่เคยเห็นค่ะ
ว้าว ครับ
ยายพรบอกว่าต้องสับก่อน
ต้องสับก่อนใช่ไหมครับ
มันจะได้อร่อยกว่าเดิมอ่ะ
อ๋อลาบแบบนี้เลย แต่ว่าทิ้งไว้เหมือนแหนมไงใช่ไหมจะได้หลายวัน
จ้า แม่นแม่นแม่น
ครับ มันต้องลาบแบบนี้เหรอ
เจ้า
อ๋อ
จะได้อร่อยขึ้นหน่อยยายพรบอก
ครับ ใช้กี่ห่อครับวันนี้ครับ2 ห่อเนาะ
สองพอละ
ครับ2ห่อก็น่าจะอร่อยแล้วโอ้โหนี่ เสร็จแล้วก็
กินสดก็ได้นะหน่อมันสุกอยู่แล้วอ่ะ
เอาเหรอคะ
จะเอามา ซอยแบบนี้นะครับ
ล้างนะล้างมือนี่
ได้น้องบัวลอยมาช่วยในการ ลาบปลาฟักนะครับคุณเองก็มาตำกระเทียมก่อนนะ
เจ้า
ครับ
ที่จริงคั่วได้เลยแต่ยายพรว่าลาบจะอร่อย มันจะไม่มีก้างติด
อืม ครับ โอ้โห ต้องให้น้องบัวลอยมาชิมนะครับเพราะว่าเป็นเมนูเมืองเหนือจริงๆเลยนะครับ
จ้า
กว่าจะได้มานี่โอ้โหคุณพ่อเขาลาบเก่งมากครับ
ได้ละเดี๋ยวน้องเจียวกระเทียมไว้เลยเนอะ
ได้เลยใช่ไหมครับนี่
น้ำมันใส่เทียมลงเลย
เตรียม กระทะน้ำมันให้เดือด
นี่
แล้วก็
เอาให้พอดี
ตำกระเทียมไปแล้วนะครับ จัดไปครับ
ไข่ใส่ลูกเดียวพอละ
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะไปกรุบ
เจียวกระเทียมก่อนนะคะ แล้วไข่ต่อเลยนะคะ
เราหอมๆก่อนสักพักเรากินออก
ครับ โอ้หอม <laughs> ครับ
เรากินกระเทียมกันแป๊บนึง อันนี้คนเฒ่าบอกมานะ
สูตรคนโบราณโบราณนะ
ต้องรอกลิ่นพริกแกงออกก่อนถึงจะเอาอะไรเข้าไป
ครับ
เริ่มละ
มาละกินมาละครับ
ได้นะคะ
จัดเลยจ้ะ
แล้วก็ใส่ไข่ ไก่เข้าไปครับ1ฟองเนาะ
ค่ะ
หอม ต้องปรุงนะ
ครับ
ไม่พรบอกไม่ต้องปรุง
โอ้ไม่ต้องปรุงเลยเหรอคะ
เขาปรุงมากับ ปลามาอยู่แล้ว
ครับปรุงมากับปลาแล้วครับ เพราะฉะนั้นต้องลองครับ
ดูนั่น
เจียวไข่เสร็จแล้วก็เอาปลาฟักที่คุณเองลาบเมื่อกี้นี่ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้เลย โอ้
เหาะลง กินมาแล้ว
มาแล้วกินคุณมาก
ไปหน่อย โอ้ยซอยหอมแดงนิดนึง
ครับ สุดแล้ว
ซอยหอมแดง
โอ้มีบุกของคุณพ่อสวัสดิ์ด้วยครับ น้องบัวลอยชอบกินบุกไหมครับเนี่ย
ชอบค่ะ
อ๋อพี่ไปเห็นวิธีการทำแล้วสุดๆเลย
ค่ะ
ครับ โอ้ใส่
หอม
หอมแดงนะ
ถ้ามีแรง
ถ้ามีแรง
อ๋อถ้ามีแรง
ถ้ามีแรงคือหอมแดง
อ๋อ
และกระเทียมแล้วครับ
ถ้ามีหอ
ถ้ามีหอ
อ๋อ
โอ้โห ครับ
ใส่สักสองหัวหอม
เรียบร้อย
โอเค
เมนู โบราณโบราณนะครับ
เดี๋ยวมาชิมด้วยกันนะคะ
ครับ เรียบร้อยแล้วเมนูง่ายๆแต่ได้ใจความนะครับแต่วัตถุดิบที่ทำเป็นปลาฟักที่หาดูได้ยากนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องบัวลอยมาชิมด้วยกันนะครับนี่ ได้เวลาชิมนะน้องบัวลอยจ้ะก็มาเป็นเซอร์ไพรส์ท้ายคลิปนะ
จ้ะ
ก็ได้เห็นวิธีการทำแล้วก็เอามาปรุงรสเป็นเมนูคั่วปลาฟักใส่ไข่นะครับนะ
ไม่ต้องปรุงเลยจ้ะ
ไม่ต้องปรุงเลยเพราะว่า
สำเร็จมาแล้ว
สำเร็จจากการที่ทำปลาฟักมาเรียบร้อยแล้วครับน้องบัวลอย จัดการเลยค่ะชิมดูเนาะ
ชิม
อ๋อได้
ให้ผู้เฒ่ากินก่อนนะ
เอาได้กุ้ยกุ้ยกุ้ยอ่ะฝีมือสาวงาม
ต้องกินจะอี้เจ้าคนเมือง
ครับกุ้ยนะ ขอสักคำสองคำก่อนปิดคลิปครับ ชิมครับ
เป็นไงพ่องเผ็ด
อร่อยมากเลยค่ะ
ฮะ
อร่อย
เดี๋ยวแบ่งไปคั่วที่หอด้วยได้กิน
อร่อยอ่ะ เผ็ดนิดๆมีความเค็มหน่อยๆครับแล้วก็ ผัดกินกับไข่ แล้วก็รสชาติลงตัวครับกินกับข้าวเหนียวนะ
จ้ะ
ลงตัวบอกไม่ถูกอ่ะ ก็เป็นอาหารเมืองเหนือที่หาดูได้ยากแล้วก็ ต้องอนุรักษ์ไว้รุ่นสู่รุ่นนะครับนะ
ใช่
ก็ได้น้องบัวลอยมาเป็นสีสันมาทำอาหารให้ท้ายคลิปก็ยินดียินดีนะครับนะครับ
ยินดีนำอ้อ
ยินดีนำอ้อนะครับ เดี๋ยว น้องบัวลอยจะเข้ามาเป็นสีสันเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ให้น้องไปพักผ่อนก่อน
ใช่แล้ว
ครับเพราะว่าข้างหน้าเราจะมีทริป adventure อยู่ยังไม่บอกว่าไปไหน
ค่ะ
ให้เพื่อนๆมารอลุ้นติดตามรับชมกันนะครับยังไงขอบคุณน้องบัวลอยมากครับยินดีแนะนำอ้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ มาหลีอ้อนะฮ้างหลีแต้ๆค่ะนะครับ